นายสวมชุดเกราะเหรอสโมก พวกฉันผิดหวังในตัวแกว่ะฉันคิดว่าแกจะเป็นแก๊งสตาร์เฮ้ยฉันคนดังเลยนะ ใครๆน่ะก็อยากจะได้ฉัน ใครสักคนน่ะช่วยฉันโอเค take down ซี เจ นะครับ เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันในภารกิจ End of the Line นะครับภารกิจสุดท้ายของ GTA San ANDREAS นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมาลองดูครับว่าถ้าเกิด Big Smoke ของเราเนี่ยนะครับชนะ ซี เจ ได้และ ซี เจ เนี่ยตายเหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับจะเกิดการกลับตาลปัตรอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้เลยนะครับ ค่อนข้างดูเดือดครับในเรื่อง เอ้ยลบก่อน นี่ต้องยิงมาอย่างนี้ เอ เค ซี เจ เลือดเยอะมากครับตอนนี้ ยิงกี่นัดก็ไม่ตายเดี๋ยวไปดูครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่า Big Smoke ชนะ ซี เจ นะครับ เอาละเอาละเอาละเริ่มได้เริ่มได้ ซี เจ เริ่มตายแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง เออยิงหัวไปนั่นแหละ เห็นไหมฉันไม่อยากจะทำอย่างนี้ ไม่มีการเมตตาสำหรับพวกอ่อนแอ <coughs> ให้พวกมันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับนาย เมื่อก่อนนายเป็นคนที่ใจเย็น แกคิดว่าจะทำเรื่องหวยนี่สำเร็จเพราะแกล้งของฉันทั้งชีวิตอย่างนั้นเหรอ <laughs> แกกับพวกแกน่ะรนหาที่เองและฉันก็ไม่ได้เสียใจกับเรื่องนี้เลยสักนิด ใช่สโมกเพื่อนฉันน่ะเขาไม่ได้เสียใจเลยสักนิดเขาทำอะไรไว้อ้วน โอ้แกต้องการบ้าอะไรวะ ดีแล้วที่ถามฉันแค่อยากจะบอกว่าลาก่อนฉันรู้และฉันต้องยืมเงินบางส่วนคนที่แกโกงไป แล้วอะไรที่คิดว่าจะช่วยแกได้ล่ะแกน่ะตัวคนเดียวแล้ว ใครบอกนะว่าฉันตัวคนเดียวฉันมีบีดีอยู่สามสี่คนรออยู่ด้านนอก แต่ว่าเราตกลงกันได้นะฉันรู้ ฉันทำให้แกพ้นโทษทั้งหมดได้นะฮะสนใจไหม ว่าไงหุบปากนะเลิกตอแหลสักทีฉันไม่อยากฟังแกพามแล้วเข้าใจไหม โอเค งั้นแกก็ตายซะ เฮ้ยต้องสวนกับเทมเพนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตายเกือบตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแอบก่อนขอแอบก่อน โอเคผมแอบในบังเกอร์นี้แหละมันน่าจะยิงยากกว่า ตอนนี้ครับ ซี เจ ตายแล้วนะครับ Big Smoke ฆ่าทิ้งแล้วก็เทมเพนี่หักหลังเราอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีก้างขวางคออยู่สองคน ซี เจ ตายไปแล้วนะครับเหลือแค่เทมเพนี่มาดูต่อครับ อุ้ย Big Smoke โดนยิง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยยังยืนได้อยู่ Big Smoke ใส่ชุดเกราะ เทมเพนี่กระสุนหมด แม่งเอ้ย มันยังไม่จบสโมกมันยังไม่จบ เอาเลยครับเกิดอะไรขึ้น แกน่ะอ้วนเกินไปมาเผาผลาญไขมันกันหน่อย โอเคครับเทมเพนี่เดินออกมาแล้ว นายน่ะไปเตรียมคนของเราให้พร้อมนะเข้าใจไหม รับทราบครับท่าน โอเคครับตอนนี้เทเพนี่จุดระเบิดแล้ว โอเคครับ Big Smoke เนี่ยจะต้องหนีออกไปให้ได้เทเพนี่จุดระเบิดแล้วฉันต้องรีบไปจากที่นี่ให้ไวที่สุด โอเคครับต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ไวที่สุดอย่างที่ Big Smoke บอกนะครับเพราะ Tenpenny มันจุดระเบิดละเอ้ยมันมีมือดีอยู่นั่นไงโอเค นี่เหรอมือดียิงง่ายใช่ไหม โอ้นี่ Big Smoke ไปถึงกับแก๊งเลยนะเว้ยตำรวจธรรมดายิงได้ไงโอเค มือดีตายแล้วครับสามคน รีบวิ่งไปดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ทันการเอ้ยยังเหลือคนนึงอืม โหเจอลูกซองไปหน่อย มาอีกแล้วไม่เป็นเอ้ย โหโหอะไรเนี่ย โอเครีบวิ่งครับผมว่ามือดีไม่ได้มี สามสี่ คนละมาเพียบเลย โอเคไปทางไหนต่อวะเฮ้ยโหตำรวจสวัสดีครับขอเก็บเกาะหน่อยนั่นแหละ กดแท็บเก็บเกาะได้ โอเคเฮ้ยเฮ้ยยิงตรงไหนวะ โอ้โหกระสุนมันนัวเนียเกิน โอเคเราต้องผ่าไฟไปใช่ไหม โอเคกระโดดข้ามไปอุ้ยหนุ่มฮอตติดไฟ ไม่เป็นไรครับมันยังไปได้อยู่ เอ้านี่กูต้องมาวนเหรอเนี่ย โอ้โหงงเลยครับเออแดกกันทั่วหน้าไม่เป็นไร มันหลงทางนิดหน่อยนะ โอเคยิงไปยิงไปยิงไปยังไม่จบมันยังไม่จบ เออชักลูกซองหน่อยนั่นแหละโอเคระยะไกลเคลียร์เหลืออีกสองเรียบร้อยโอ้โหยิงนัดเดียวหัวสองหัวเลย โอเควิ่ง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  Big Smoke เร็วเข้าเอาใจช่วย ออกทางนี้โอเค ไปนี้ต่อครับเดินออก ไปไหนต่อวะโอเคโอ้โหโรงงานเยอะจังวะทางเลี้ยวโอเคดูซิออกไปไหนอุ้ย โอเค ลงมาชั้นล่างไปไม่ได้งั้นไปตรงนี้แล้วกัน โอเคครับเดินต่อโอ้โหตำรวจเพียบเลยอะไรวะเนี่ย นี่ไง Tenpenny มันส่งพวกตำรวจมาดักเราไว้นะครับไม่ให้เราออกไปเพราะ Tenpenny มันรู้ฮะยังไงมันก็ต้องตาย มันก็เลยส่งตำรวจมาฆ่าเราไว้ก่อนแต่ตำรวจมันกระจอกเกินฮะ นี่ไงฉากที่ ซี เจ เอารถบุกเข้ามานะครับตำรวจก็มาด้วย โหลูกซองนี่มันแรงดีจริงเว้ย combat shotgun โอเคครับ ออกยังไงนี่ไงน่าจะออกทางนี้ เดี๋ยวออกทางไหนวะน่าจะข้างหน้ามั้ง อ๋อนี่นี่มันยังมีทางอยู่ ลองไปดูครับว่าจะโผล่ออกไปได้ไหม โอ้โหแม่งทางเยอะจริงๆเลยเว้ย ออกดีๆออกไม่ได้ โอเควิ่ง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  มันจะระเบิดเมื่อไหร่เนี่ยอุ๊ยเดี๋ยวเวลาอีกสี่นาที ชิบหายเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน ออกทางไหนซ้ายขวาหน้าหลังโอ้โหงงไปหมดแล้วโอเคออกได้แล้วเยี่ยม ตอนนี้ Big Smoke เดินออกมาแล้ว อย่าง slow motion ขอฉากระเบิดเท่ๆแบบศูนย์ศูนย์เจ็ด มันต้องอย่างนั้นขอระเบิดขอระเบิด มันหมดเวลาแล้วไงขอระเบิด โอ้โหโอ้โห เป็นฉากที่สุดยอดนี่ฮะ Tenpenny อยู่นี่กำลังขึ้นรถดับเพลิงหนีนะฮะ Tenpenny แกน่ะมันขี้ขลาดฉันไม่ปล่อยแกไปได้ไกลหรอก โอเคครับตอนนี้สวีทด่าแล้ว นี่คือ Big Smoke นะครับ โอ้ยิงใส่เลย โอ้โหรถระเบิด โอ้โหยิงกันระเบิดเลย Tenpenny ร่วงไปละ โอ้ Tenpenny ไปได้ไม่ไกล <laughs> มึงนี่มันโง่จริงๆเลยนะ สโมกอันนี้สวีทพูดนะครับ อ๋อว่าไงสวีทไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โอ้ทักทายกันหน่อยแกทำบ้าอะไรกับ ซี เจ น่ะ เฮ้ยมันก็เหมือนกับที่ฉันจะทำกับแกยังไงล่ะ โอเคแสดงว่าเราต้องฆ่าสวีทใช่ไหมนั่นแหละโอ้โหฆ่าสวีท สวีทนี่ก็ไม่รู้จะอึดเหมือน ซี เจ ไหมแต่ดูทรงน่าจะอึดกว่า โอ้สู้กับ Big Smoke ทีทำไมเอาปืนแบบนี้มายิงเนี่ย ขอเน้นๆที่หัว โอ้ได้ได้ยิงสวีทละได้ฆ่า ซี เจ ด้วย โอ้ได้ฆ่ากันยกเซตมั้งเนี่ยดูท่าละ โอเคแต่มันยังไม่ตาย เฮ้ยยิงแก๊ปยิงแก๊ปน้ำมันรถได้ ระเบิดสิครับระเบิดทำไมไม่ระเบิดวะ เฮ้ย รถทำจากอะไรเนี่ย ทำไมยิงแล้วไม่ระเบิด โอ้โหเกิดอะไรขึ้น โอ้ reload กระสุนนี่ต้องลุกขึ้นมา reload หรอวะนั่ง reload ไม่ได้ใช่ไหม ยิงต่อยิงต่อโอ้โหกระสุนหมดอีกขอบคุณมากนั่นแหละเรียบร้อย ตอนนี้ Big Smoke ด้วยไปอย่างเท่ๆเสร็จฉันละไอ้โง่ฉันชนะฉันครองเมืองนี้ไม่ใช่แก ฉันน่ะเป็นเจ้าพ่อของที่นี่ ฉันไง Big Smoke ผู้ยิ่งใหญ่ fuck you ซี เจ fuck you Sweet fuck you Tenpenny นะครับ แล้วก็ขี่รถยางแบนแต่แต่หนีไป นี่แหละครับ ชัยชนะของ Big Smoke